เอ้าใกล้ๆเลย
ต้องวางนั่นก่อน
กัดจังหวะนี้เหรอสายวิ่งอย่างกระส่งปลาช่อนเขียวทองส้มเหมือนเดิม ตัวสุดท้าย5 นาทีสุดท้าย
กรรมการ standby ได้เลยนะครับ เลิก
โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่บ่อธนกรฟาร์มนะครับผมเป็นงานแข่งของพี่ลุงอีกแมตช์หนึ่งนะ เป็นครั้งที่3ที่เรามาเอ้ยครั้งที่4ดีกว่านะครั้งแรก เราไปบ่อนู้น ที่พี่ได้ที่2มาที่2หรือที่3มาพอมาครั้งที่2เราจะมาที่นี่เราได้แชมป์กระดี่ไมโครไป แล้วรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วไม่ได้อะไรเลย
รอบที่แล้วไม่ได้เลยปลายังไม่ได้เลยคิดดูแล้วกัน รอบนี้ก็เป็นครั้งที่4นะครับที่เรามา จะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ เหมือนเดิมไหมนะวันนี้ตั้งเป้าไว้ก็เหมือนเดิมครับก็คือ
เหมือนเดิมคือรอบเอารอบที่สามหรือรอบที่สอง
เฮ้ยเอารอบที่2ไง <laughs> รอบที่2นี่ก็คือเหมือนเดิมเราจะใช้เป็นกระดี่ไมโครครับวันนี้เราเอา สินค้าใหม่มาด้วย วันนี้เราเอากระดี่ NC มาด้วยนะครับขนาด 2.5 กรัมนะครับ กระดี่ NC วันนี้เราเอากระดี่ NC รอบที่แล้วเนี่ยเราเอากระดี่ NC มาเหมือนกันครับเป็นตัวอย่างมีแค่ตัวเดียว นะแล้วพอเรามาใช้ตอนมันเงียบๆมันกินนะมันกิน2รอบแต่ว่า มันยังไงอะคือ มันไม่กล้าวัดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างเลยตัวเดียวที่มีอยู่นะครับถ้ามันขาดไปก็จบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่กล้าอัดปล่อยหวานจนมันหลุดไป2ตัวเลยไม่ได้ปลาได้อะไรเลย
มี standby 1 คนนะครับ
นะ ใช่ อีก เต็มคออีก กระดี่ตัวอย่างด้วย เรียบร้อย หลุด
ใครยังไม่มีคู่ buddy มาแจ้งได้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับมี2บ่อ
มี standby อยู่1 คนนะครับ
มีปลาประมาณ 600กว่าโล นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง
ตอนนี้เบอร์6 standby นะครับ เบอร์6 standby รอไว้แล้วนะครับ
นะ
เอาปลาเข้าวัดนะครับ
ครับก็
คะแนนนะ
ตอนเช้าให้ใช้เป็นผิวน้ำนะครับ
เอาปลาบันทึกคะแนนก็
ใช้เป็น popper
ให้ใช้สวิงหรือใช้คีบนะครับคีบกระโดงหลังมานะครับ
นะ แล้วก็คัน ก็
นะ
Hemingway Magnum นะครับจุด
ให้ใช้สวิงหรือคีบกระโดงหลังมานะครับ
ลอกก็ Hemingway Magnum สาย B ก็
แล้วก็
sunline
ปลาตัวไหนที่กลืนลึกนะครับเดี๋ยวใส่กระชังตรงจุดกรรมการไว้นะครับ
ตอนนี้ ซดกาแฟมาแต่เช้า <laughs> กาแฟหกใส่
เลือดไหล อะไรต้อง save ปลาไว้หน่อยนะครับ
sunline Super sunline Basic P นะครับ โอเค
บ่อหนึ่งพร้อมไหมครับยกมือหน่อยบ่อหนึ่ง โอเคบ่อสอง พร้อมไหมครับ เริ่มทำการแข่งขันในช่วงแรกนะครับนะ ยังไงก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ
กระโดดตัวลอยเลย
โอ้ กัดไปแล้วนะครับตัวนี้ตัวนะ
ใกล้ๆ ใครละน่ะ
นะครับ กัดไม่โดนนะครับ ตอบสนองดีนะครับบ่อสองตอนนี้ผิวน้ำนะครับมีขึ้นตัด2 ที 3 ทีแล้วนะครับแต่ไม่โดนนะครับ มีขึ้นมาแล้ว1ตัวนะครับ ตอนนี้บ่อสองนะครับมีขึ้นมา2ตัวเหยื่อผิวน้ำนะครับ บ่อหนึ่งมีตุ้มมีตั้มบ้างไหมครับ บ่อหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี่น่าโดน
ผิวน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ5คะแนนนะครับในช่วงผิวน้ำนะครับ
เงียบๆ <laughs> ตัวเดียวเนี่ย
บอก5คะแนนนะครับ
เดี๋ยวน้ำนี่ต้องใจเย็นครับ
เดี๋ยวรอ
เอ๊ะทีเดียวเองวะ
แจ้งนะครับว่าจะแจกตอนไหนนะครับ ช่วงนี้เคาะกันไปก่อนนะครับ
สองตัวก็โอเคแล้วนะ คนละตัวนะ
สองตัวนี่แจ๋วเลย
เนาะ โอ้โหผม4 ทีอ่ะ ไม่ได้สักตัวเลย3-4 เมตรข้างหน้าเนี่ยครับใช่ครับ
เหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับ
โอ้หนึ่งทีเปลี่ยนเถอะ
หลังจาก
<laughs>
หมด
อ่ะผิวน้ำไม่รุ่งอีกแล้วนะ ผิวน้ำไม่รุ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฟรีสไตล์นะครับก็ใครชอบอะไรก็จัดไปนะครับหนึ่งนาทีมีคนขึ้นนะแต่เรา
อีก1 นาทีอาจจะมีผิวน้ำขึ้นมานะครับ
ไม่รุ่งว่ะ ไม่กัดเลยขึ้นมาบ้วนทีเดียวเองนะครึ่งชั่วโมงบ้วนทีเดียวนี่แบบเป็นท้อนะ <laughs> โอเคจะเปลี่ยนเหยื่อครับ
ช่วงนี้ที่เข้ามาใช้บริการตรงจุดกรรมการดีก็จะเป็นปลายางก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ทีหลังกันใช่ไหม
ได้ยัง
ยัง
อ้าว
ประเภทที่2ก็จะเป็นเหยื่อยางนะครับ
โอ้แม่งเด็กกระดีก่อน
ประเภทที่3ก็จะเป็นเหยื่อปลั๊กนะครับ ประเภทที่4ก็จะเป็นเหยื่อผิวน้ำนะครับ
ซ้ายนะครับซ้ายนะครับซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะ
เหยื่อผิวน้ำนะครับ
โดนไหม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 
อะไร
ดี
เบอร์12
ก็ดี ดีกอเลยนะยกไม่เอา ตาจิไหล เฮ้ นะดีตัวแรก ไปเลยครับกระดีตัวแรก
เหลืออยู่คนหนึ่งเสื้อน้ำเงินน้ำเงินน่ะที่มาทักกรรม ชื่ออะไรนะเป็นแทนนะ เจ้าหน้าที่เยอะนะครับตรงนี้ไวกว่านะครับใครไม่อยากต่อคิว
อ้าว
ตัวนี้มาใช้บริการเยอะๆก็จะเป็นเหยื่อยางนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่
กดไป3ตัวไม่ได้กดอัด
อยู่ไม่นิ่งเลยนี่ <laughs> กระดี่เอาก็ กระดี่
ยังไม่ได้บัตรใช่ไหมครับ บัตรหาย
สวัสดีครับ
เบี้ยวออกซ้ายตลอดเลย
ชั่วโมงแรกนะครับปลาขึ้นมาเกือบจะ100ตัวแล้วนะครับ สำหรับในช่วงที่2นะครับเราจะเริ่ม เล่นปลาน้ำหนักสูงสุดนะครับ น้ำหนักต้องเกิน 1.3 กิโลขึ้นไปนะครับ
หลบใต้ต้นไม้
เอ้าใกล้ๆเลย กำลังจะยกเลย นิ่งๆเลย
กัดใกล้ๆเลย
ใช่ครับ ปลาเหมือนไม่มีแรงอะดูดิ ใกล้ๆแท้ๆ ขอบคุณมากครับ แล้ว คีบไป โอ้โหกัดใกล้ๆเลยครับ ไมโครจิ๊กNC ไมโครจิ๊กNC เขียวท้องส้ม กัดริมตลิ่งเลย ไมโครจิ๊กNC สีเขียวท้องส้มครับ3 กรัม ก็สาย sunline basic PE นะครับตัวนี้ก็ 0.6 ไปเดี๋ยวไปชั่งครับ
หนัก
นี่ก็ตี อยากลองสักครั้งเหรอ ตีแม่งทั้งวันเลย
อื้อหือ
ต้องวางนั่นก่อน
กัดจังหวะนี้เหรอสายวิ่งอย่างกระส่งปลาช่อน ปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายนะ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
มีสวิงไหมเดี๋ยวผมช้อนให้
อะไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวไปนั่น ปลาซ้ายครับปลาซ้าย
ปลาตัวแรกขึ้นชั่งนะครับน้ำหนักปลาใหญ่ได้มากได้เกินนะครับตัวนี้ 1.34 นะ 1.34 นะครับ ตอนนี้ขึ้นนำเป็นปลาใหญ่อยู่นะครับเรามี2อันดับนะครับปลาใหญ่ อันนี้ขึ้นนำอยู่ 1.34 ท้ายบ่ออัดอยู่1ตัวนะครับ น่าสงสารไม่มีใครช่วยนะครับ
3 กรัม
มือก็เยอะสวิงก็หนีบ
เขียวทองส้มเหมือนเดิม
ไม่มีเพื่อนสนใจนะครับ
ไม่ใช่
น้องอีกน้องช่วยฟ้องอีก
ยังไม่มาเลยตัวนี้สู้ ตัวนี้ดื้อ ตัวนั้นลากไปถึงหลังบ่อ
ใช่เหรอ โอ้ปลาเล็ก เหี้ย น้องเป็นไร
ตื้อเลย
เหี้ยแล้ว
กัดอะไรครับ
ไมโครจิกครับใช่ ไมโครจิก NC ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เหมือนเดิม หลังจากที่ ผมใช้สีสลิมไปนะแล้วมันไม่เอาเลยสีดำ นี่เปลี่ยนไมโครประมาณ3ไม้มั้งโดน สีเขียวทองส้มเหมือนเดิม ใช่ถึงบอกไงว่าเอ๊ะสีสลิมมันเงียบๆอ่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวทองส้ม ได้เรื่อง เอ้า
เดินรอบบ่อเลย
ขับรถจากบ้านสร้างกลับ
หนึ่งตัวโอเค
รับทรงรับสาร
เขาบอกผม
เต็มกระชังเนี่ยนะพี่
วิ่งแบบนี้แก ปนินแน่เลย <laughs> ก่อนหลังปนิน โถ่เอ้ย
เต็มหลังเลย
ไปช่างปลาสั้นสุด
เออ สั้นสุดเลยเนี่ย ตั้งนาน โถ่เว้ย อยู่สักไกลเลย พี่บุ๊กช้อนปลายหน่อย <laughs> ไปนู่นแล้ว
โอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยลำพังตัวเขาเองเดินไม่ไหวแล้ว
ดีสายไม่ระเบิดสายมันช้ำอยู่ มัน
เล่นไปก่อน ตี
เอาเลยพี่
ทุกนาทีมีค่าเว้ย
ไกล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 ใช่ใช่ พักขวานะครับขวากลางบ่อเด้อ
ปั๊ม
เกี่ยวเปล่าวะเนี่ย
ทำไมอ่ะมันตึงไหมอ่ะ ฮะ
มันวิ่งปู๊ดไปเลย
ก็เป็นไปได้นะเว้ย
น้องชัยกำลังเยื่อปลาอยู่นะครับตอนนี้ขั้ว กระดี่ไมโครนะครับสำหรับน้องชัยแชมป์สนามหนึ่งนะครับ
สวยปากนี่อยู่นี่อยู่นี่ สวิงพี่ยาว กูมองไม่เห็นนะ บังบังนะ นิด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 
โอเคขอบคุณครับ กว่าจะ
แล้วนะครับ
เจอ สลิม ขอบคุณครับพี่โอม สีสลิมครับ3 กรัม แบบช่าง
น้องชัยเยอะแล้วนะครับที่บ่อหนึ่งนะครับ นะ มือตักก็อันตรายซะด้วยตัวปล่อยปลาเลยตัวนี้ แชมป์เนี่ยแหละ
โอ้ยรอด ขอบคุณครับ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมถือไปขอบคุณครับ ตัวสุดท้าย5 นาทีสุดท้าย โอ้โห ตัวสุดท้าย คือมัน7 ตัวนะไม่รู้ว่า จะ ได้ไหมนะครับได้รางวัลไหม อาจมีลุ้นที่2อ่ะที่1เลยยังไม่หวัง แต่ก็ มันแค่7 ตัวมันมีคนได้7แล้วไงแต่คนที่ได้7อาจจะได้8ก็ได้ตอนนี้นะอย่าเพิ่งไปหวัง ไปหมดเวลาแล้วต้องตกแล้ว <laughs> ไปลุ้นเอา หมดเวลาแล้วแหละเขาไม่ได้นับคะแนนแล้ว ตัวสุดท้ายนี่ได้จาก MicrojigNC แล้วนะ3 กรัมสีสลิมครับ วันนี้ ไมโครล้วนๆเลยนะครับมี2สีที่ได้ปลาก็คือสีเขียวต้องส้มกับ สีสลิมวันนี้ ปลาอืดมาก คือ เราอ่อนซ้อมด้วยแหละเราไม่ค่อยได้ตกกระพงนะช่วงเนี้ยแล้วเราก็ ไม่ค่อยตีมานะไม่ค่อยได้เค้นอะไรเท่าไหร่พอมาตกแบบจับทางไม่ค่อยถูกเท่าไหร่พอจับทางถูกเราก็ จับจังหวะนั้นดูนะครับแต่ก็ เต็มที่แล้วได้7ตัวเดี๋ยวลุ้นกัน โอเคเดี๋ยวเราก็กลับระยองกันนะครับผมแข่งครั้งนี้ก็ได้ตัวนะไม่แห้วรอบที่แล้วเราแห้วนะครับแล้ววันนี้ ก็คือสมศักดิ์ศรีนะเพราะว่าเราได้7ตัวเหมือนกัน7ตัวในที่นี้ก็คือ
7 ตัว 3 คนเนี่ย
แค่ 7ตัวมันมี3คนละแต่ผมดันมาขึ้น7ตัวสุดท้ายถ้าในคะแนนเท่ากันนะ7ตัวคนที่ขึ้นก่อนคือฝ่ายชนะ นะครับอย่างเช่น ผมเนี่ยได้7ตัว ตอน5นาทีสุดท้ายนะแต่เขาได้ก่อนผม10นาทีอย่างเงี้ยเขาก็ชนะไปได้ที่2ไปที่1 11ตัวทุกคน <laughs> ที่เราเฉียดที่2แต่ก็สมศักดิ์ศรีเว้ย7ตัวไม่แห้วนะก็ฝากสินค้าจากค่ายสยามซูด้วยนะครับวันนี้เราใช้เป็นรอก Magtech นะครับ Hemingway Magtech ตัวนี้เป็นเบอร์ 1000S นะมี2 spool นะครับนะรอบต่ำแล้วก็สาย sunline ตัวนี้จะเป็นสาย basic PE นะครับถัก4นะเหนียว ตัวนี้ใช้ 0.6 นะครับทุกคนนะเป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ฟลูโรคาร์บอน แท้ 100% นะครับก็เป็น sunline ซิกลอน FC นะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็น 16 นะ ก็เอากล่องมาให้ดูนะครับแบบนี้เลยนะฝากสินค้าจากค่ายสยามซูด้วยนะครับผมตอนเช้าก็ ป๊อปก็ไม่โดนเลยนะครับแต่ได้ครบ ทุก quarter นะแต่เราต้องลุ้น quarter หรือไม่มีแล้ว
ไม่แน่ใจ
ก็ไม่รู้ยังไงนะโอเคก็ฝากทริปนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคกลับบ้าน